มาทุกคนตอนแรกเนี่ยครับนายเจมส์คิดว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าไปธุระเพิ่งมาครับแต่พอดีว่าเห็นมีคลิปหนึ่งแล้วก็คือคลิป skin นั่นเองนะ จะเป็น skin แชมป์ CoA หกครับแต่ว่าไหนๆจะมาช้าเนี่ยครับก็ขอไปหาอะไรมาให้ด้วยนะอย่างเช่น skin แต่ละ skin ครับของ CoA แต่ละรอบนะ การทำ skin มาทุกคนจะเริ่มตั้งแต่ CoA สามนะครับจะมีสามแล้วก็สี่ ห้าแล้วก็หกนั่นเองนะ ไอคลิปที่เราได้ดูกันเนี่ยคือ CoA เจ็ดนะทุกคน อันนี้จะเป็นของ CoA สามครับจะมี skin ของ Coordinator แล้วก็แม่งูนั่นเองนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Coor นี่น่าจะเป็น เอ เค นะที่เป็นคนเล่นนะ ส่วนแม่งูก็ พี พี เอ็กซ์ ครับ ตามนี้เลยนะทุกคนช่วงนั้นเป็นช่วงที่แม่งูโคตรฮิตอะช่วงที่นายเจมส์ยังไม่ทำคลิปภาคเกมแข่งลงเยอะอะไรขนาดเนี้ย โคตรฮิตจริงๆแบบมีแต่แม่งูแม่งูแม่งูแล้วก็แม่งูแล้วก็ skin ถัดไปนะครับจะเป็น skin แชมป์ CoA สี่ของทีม จี จี นั่นเองครับสมัยนั้นนี่คือ จี อาร์ ผูกสัมปทานแชมป์เลยนะ ไม่มีใครคิดครับว่าทีมอื่นจะได้นะแต่สุดท้าย จี จี ก็หักปากกาเซียนครับ ก็จะเป็นหมีแพนด้าครับตามโลโก้ จี จี นั่นแหละทุกคน skin แต่ละ skin เนี่ยครับมีแต่ skin ม่วงนะทุกคนไม่ใช่ skin ทองนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ แพนด้าทีม จี จี หรือว่า skin ที่เราได้ดูมาที่ผ่านมาเนี่ยครับของแม่งูของโคอของเมอร์เซนของกาเทีย skin ม่วงหมดเลยนะ ของแมคคานิกอ่ะผมว่าสวยนะของแมคคานิก ส่วนแพนด้าผมว่ามัน skin มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแต่มันฮา มันฮาตอนที่มันมี emo แล้วท่าทางมันดุกดิกดุกดิกดีอ่ะ เออแล้วมันก็ดูแปลกตาดีเลย เพราะปกติมันบอลมันจะเป็นคล้ายๆกับเหล็กใช่ไหมล่ะมันจะมี skin สอง skin ที่เห็นเด่นชัดว่าแตกต่างกันก็คือ skin ของเป็นรูปเป็ดอ่ะอ่า skin เป็นรูปเป็ดสีเหลืองกับ skin นี้แหละที่เป็นแพนด้า น่าฮาดีครับ skin แพนด้า หน้ามันกวนดีทุกคน นายเจมส์เคยทำคลิปไปแล้วนะ รีวิว skin นี้ แล้ว skin ถัดไปเนี่ยครับจะเป็น skin ของแชมป์ CoA ห้านั่นเองนะ skin ออกแบบมาดูดีขึ้นเยอะมากครับ ดูการ์ดก็รู้ครับว่าแชมป์เป็นทีมอะไรนะก็คือทีมบูฟนั่นเองครับ ก็เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนานอย่างอเล็กนั่นเองครับ ที่ออกจาก จี อาร์ ไปนะช่วง CoA สอง พอได้แชมป์ CoA สองปุ๊บก็ออกจาก จี อาร์ อ่ะอเล็กเคยอยู่ จี อาร์ นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ช่วง CoA หนึ่ง CoA สองนะเห็นไหมทุกคนมีรายชื่อด้วยนะ skin เมอร์เซน มีรายชื่อของผู้เล่นด้วย แล้วก็จะมี skin ของกาลาเทียครับ ช่วงนั้นก็เป็น patch กาลาเทียนั่นแหละทุกคน กาลาเทียช่วงโหดจัดๆอะ กาลาเทีย tier S ถามว่าทุกวันนี้ยัง S ไหมตกมานานแล้วครับ นานมากๆแล้วด้วยนะ เนื่องจากโดน nerf รูปปั้นนั่นแหละ ความเร็วในการ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของรูปปั้น nerf ไปหลายรอบมากครับ แล้วก็ nerf skill Graveyard อะ skill ปักไปโซนอะให้ cooldown มันเป็น สิบห้า วิ แต่ก่อน cooldown มันแป๊บเดียวเองนะทุกคน ประมาณ ห้าหก วิอะ เท่าๆป้า แต่ปัจจุบันนี้ก็โดน nerf ไปเยอะแล้วก็เลย tier ตกนะ skin ออกแบบมาถือว่าดูดีแล้วข้างหลังมีรายละเอียดด้วยทุกคนเห็นไหม จะมีชื่อของผู้เล่นด้วยครับ พาไปดูเลยนะว่า skin ของซีซั่นไหน skin จะเรียกว่าซีซั่นได้ไหมเรียกว่า skin ของรอบไหนสวยที่สุดทุกคนก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกัน ตัดนะอยากให้ตัดก่อนครับตัดทีมที่เราชอบออกไปก่อนดูแค่ skin นะ ว่าอันไหนสวยสุดไม่ใช่แบบเอ้ยของวูฟ เราพบว่าเราเชียร์วูฟเนี่ยไม่ไม่ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้แบบดูแค่ skin ครับ แต่ผมว่าปีนี้สวยจริงนะของวูฟอะ รายละเอียดของเมอร์ซันกับคาราเทียออกแบบมาดูดีมากครับ เนี่ย เหมือนเขาใส่ใจรายละเอียดอะมีชื่อผู้เล่นมีอะไรครบ อ่ะแล้วก็มาถึงแชมป์ CoA หกครับก็คือทีมโตอู่นั่นเองนะ อยากจะบอกเลยครับแว็บแรกที่เห็นผมนึกว่าเป็น skin ทองทุกคนจริงๆ skin นี้จะมาขายวันที่สามเมษายนนะทุกคน สามเมษายนครับเฉพาะสแตมแดงเท่านั้นครับ แล้วอาทิตย์แรกเนี่ยครับก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อ่ะ อันนี้ขอบคุณข้อมูลจากแก๊งมันเผาด้วยนะ <laughs> ไปส่องมาเพื่อความชัวร์ skin สวยมากทุกคนถึงจะเป็นสแตมแดงก็เถอะแต่อย่าลืมนะว่านี่คือ skin ม่วงและราคาก็คือ skin ม่วงไม่ใช่ skin ทองทุกคน โอ้โหมันมันเวอร์เกินอ่ะผมว่านะ คือ skin ที่ผ่านมาแบบ ผมว่ามันมันเทียบไม่ได้เลยกับสอง skin เนี้ยเนี่ย skin ของฉีก็สวยครับสวยเกินอ่ะ จะมี skin ของเมอร์เซนกับกาลาเทียที่ผมมองว่าสวยนะ อืม แต่พอแบบ เห็นรอบเนี้ยรอบล่าสุดของโตอู่ผมรู้สึกว่ามันเวอร์จริงๆอ่ะทุกคนดูดิ ดูมีขนนกมีอะไรด้วยอ่ะ ตัดกับสีทองออกแบบมาเหมือน skin ทองเลย ผมว่ารอบเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกันนะรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สวยที่สุดแล้วครับนี่ต้องยอมจริงๆทุกคนสำหรับนายเจมส์นะทุกคนไม่ต้องคิดเหมือนกันก็ได้ครับ แต่ทีมงานเขาออกแบบมาดีจริงนะเหมือนเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีอ่ะ เหมือนไล่ความคมชัดขึ้นมาเรื่อยๆทุกคน จากภาพแตกๆมาเป็นชัดชัดชัดจนรอบนี้คือสวยจริงนะแต่ที่เสียดายอย่างหนึ่งทุกคนคือ มันมี skin ซ้ำนะที่เป็น skin ของแม่งูนะ skin CoA เพราะว่าของ CoA สามก็เป็นแม่งูใช่ไหมของ CoA หกก็เป็นแม่งูเหมือนกัน เนี่ยเสียดายตรงนี้แหละผมว่าหลายคนก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ แต่ของฉีนี่คือแบบมีโลโก้โตอู่ด้วยนะ นี่เติมซื้อไปแล้วนี่คือเงินจะเข้าทีมโตอู่ได้ไหม อยากจะรู้ แบบเข้าสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกัน อันนี้รายละเอียดลึกขนาดนี้นายเจมส์ก็บางทีก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลมาครับ ถามทีมงานถามทีมงาน โอ้แต่ skin ฉีโคตรสวยเลย ผมว่าผมต้องมีแล้วแหละ ถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับ skin นี้ก็เป็น skin ที่ เป็นแชมป์แห่งน้ำตาของดงเอ็กซ์นะกว่าจะได้มานะ เข้าชิงหลายรอบจัดแต่ทุกคน อ่ะจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากได้ skin ไหนเท่าไหร่เลยทุกคน แต่ skin ฉีผมว่าก็ต้องมีอ่ะ รูปร่างคล้ายๆกับนกเลยนะ แล้วถ้าจะมีเนี่ยครับ ถ้าจะเติมถูกๆต้องไปเติมที่ไหนนะ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องบัตรเอรอนนะ แล้วก็น้องชิคเก้นรัน น้องเบนโตะ แล้วก็จะมีสมาชิกใหม่ครับที่กำลังแปรงฟันก็คือน้องนอจุดตอนั่นเองนะ ถ้าให้เดาชื่อนี่น่าจะเป็นต้นน้ำหรือเปล่า แล้วก็จะมีสมาชิกใหม่นะครับ อย่างน้องครับแล้วครับแล้ว แล้วก็จะมีน้องละวินสิริสำราญครับ สมาชิกใหม่คนหนึ่งนะ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ และอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะอัพดึกเกินไปหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วอะ ไม่รู้ต้องมาแก้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า